ไปเรื่อย
วันนี้สระปลาจ้า อันนี้พี่คิน พี่ฟุก ฟุกเสื้อแดง อีหยังปลาซิว ตกใจ
จับดู
<laughs> รถโฟกแล้วก็มีพี่พล แล้วก็มีตุ๋ยแหน่ ตากึ้ง ตาอุ้ย บักคินน้อย แล้วก็ตามด้วยเจ้าโชค สุดหล่อ นี่คุณยาย น้ำยังไม่ตื้นเลย ชิโน่ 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 ชิโน่ครับ ชิโน่ ด้านนี้ <laughs> เมามันมาก โอ้โห เหมือนจะได้ พี่คินได้อะไรได้ โอ้โห พี่คินได้อะไรอ่ะ โห โห ได้เยอะไหม ได้เยอะไหม
ป๊าดูตรงนู้น
ตุ๋ยแหน่เอ้ย ตุ๋ยแหน่อย่าไปลึก เดี๋ยวล้ม
ป๊า
ป๊าป๊าอยู่นู่นค่ะ ฟุกได้ไหมลูก เน้นปลา เน้นปลา ไม่ต้องเน้นหอย เจอปลาอะไรลูก ปลาซิว <laughs> เจอปลาอะไร ปลาซิว สนุกสนานกันใหญ่ ปลาอะไร ปลาซิว บักเคน <laughs> ออกกล้องด้วย บักเคน <laughs> แกล้งหมา เคน พาเคนอย่าลูก เก็บเอะ นี่ชิโนอยู่นี่ไกล เอาใจ ดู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  เราอยู่นี่ อยู่ที่ทุ่งนาแสนสวย บายบายก่อน โอ้ ลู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  นี่เราอยู่นี่ เดอะแก๊งเราก็อยู่นี่ เฮลโล
ที่บ้าน
เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ที่บ้าน
เราอยู่ที่บ้าน บ้านไหน
ที่บ้าน
โอ้โห ตอนนี้เรากำลังทำอะไร เรากำลังทำอะไรครับลูก พี่โนกำลังทำอะไรครับ อ้าว ไม่ทำเหรอ อ๋อ มีแต่พี่ๆทำนะ โอเค เราจะไปดูต่อกัน Let's go นี่ไง
ป๊าป๊า
โอ้ ทางนู้นเขาจะได้เอียนแล้วนะ ปลาไหลตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห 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 ปลาไหล ปลาไหล โอ้ แม่นยัง ลูกอะไร
แม่นแมงอะ
บ่รู้ เอาไว้นี่
เจ๊จับเบิ่ง ข้อยเชื่อว่าจะต้องได้กิน
โอ้ อันนี้มันคือแมงอะไร เอ๊ะ อ่ะ มองไม่เห็น
มันกัดนะ
นี่ มังละแงม